มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เฮทั้งแผ่นดิน วอลเลย์บอลหญิงไทยทำได้ ชนะจีน ผงาดแชมป์เอเชียสมัยที่ 3 สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบชิงชนะเลิศ วันที่ 6 กันยายน 2566 ที่จังหวัดนครราชสีมา ประเทศไทยในรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างทีมชาติไทยแชมป์ 2 สมัย พบกับทีมชาติจีน แชมป์ 13 สมัย โดยผลปรากฏว่าทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 เซต 25-21 25-27 25-19 20-25 และ 16-14 คว้าแชมป์สมัยที่ 3 ได้สำเร็จค่ะ เฮกันทั้งแผ่นดินนะคะ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทำได้ค่ะ ชนะจีน ผงาดแชมป์เอเชียสมัยที่ 3 ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ